ไปเบิ่งราคากันพี่น้องเด้อตลาดสมไปหน่อยมื้อนี้ตลาดแตกอีกมื้อนึงครับพี่น้องครับ งัวผูขายดีพี่น้องครับมื้อนี้งัวผูตั้งแต่12,000จนฮอด16,000 17,000เด้อพี่น้องครับตัวใหญ่ ลายไปตัวนี้เฮ้ย เฮ้ย ต้นตัวแม่20,000กว่า ร้อยก็ร้อยใหญ่ๆตัวนี้ ร้อยใหญ่ๆเอามาอีกตัวพอไหมเนี่ยเอามาอีกตัว
ขายเบิด
เอามาจากตัว
เอาไปคือจะจุ่มลงรถไป
ฮะ เอามาจากตัวเจ้าเอามาจากตัว
อยู่ไสนี่
ได้ขายจากตัวล่ะ
วัด
ขายจากตัวล่ะ
วัด
เออเห็นป่ะได้ขายพี่น้องครับ ผมก็อยู่กับทีมงานในห้อยแต้มอยู่ด้านหลังผมนี่แหละครับผมน้องเขาซื้องัวหลายของพันมื้อนี้เอา ไปเบิ่งราคากันพี่น้องครับ อุ้ยกินอย่างนิดนึงผมอยู่หัวสนามมาเดี๋ยวนี้ ร้อย ร้อยร้อยใหญ่ๆ ตึงๆครับ อุบอวบหนาๆเขาซื้อดีพี่น้อง
ขาย3,000ทำอีกได้ไปแต่เถื่อ
นี่ให้ลายไปไหนตัวนี้
ขายได้
เท่าใด
24,000
นั่นเขาไปซื้อหัวว่าแม่ใหญ่ๆเห็นบ่
คุณ
โอ้ยน้องกูมันซื้อได้เป็นตั้งหลายเลยวะ เตรียมไปเอาเงินเขาไปที่นี่เอา งัวราคาดีพี่น้องกำลังขึ้นเด้อพี่น้องเด้อรีบมารีบมาช่วงนี้หามาขนาดนึงตึงๆนี่
กำลังถือกับว่าได้อย่างนี้กำลังถือว่า
เอากำลังขึ้นมันบ่ทัน ขึ้นแล้วเนาะมันยังขายได้หมู่ว่าเห็นแล้วว่านั่นเบิ่งนั่น
เอาเสือก
กำลังดีกำลังดีไหม
กำลังพอซื้อเขาขายมาดิ
เออกำลังดี นี่20,000กว่านี่ไปเดี๋ยวหาหมุงเขากัน นาแก่ๆเท่าใดนี่พี่ของตัว
46,000ครับสองตัวนี้
ถือตัวละ23,000ร้อย สายขุนเนาะ นี่นางแก่ๆตัวละ23,000ราคากำลังดีพี่น้องหาว่าแล้วราคากำลังขึ้นเนื้อราคากำลังดีพอได้ขายกันอยู่ เขาให้เท่าไรเลยตอนนี้
ยังอยู่ครับเงียบอยู่
อ๋อ มันล่อช้อนอยู่พวกนี้อยู่เขาซื้อเตรียมรถเลยนี่เขาซื้อเตรียมไว้ เขาซื้อเตรียมไว้ที่เตรียมบินเขาบ่ทันออกให้เองตัวนี้23,000ตัวนี้ก็ประมาณ17,000บ่เกิน17,000ครับห้อยแต้ม23,000ซ้ำนี่ซ้ำนี่ตัวนี้ อันนี้คือหนาแกเนาะ งัวไทยหนาแกสายเนื้อ มีเลขโทรบอกใส่มาให้แน่เนาะเป็นยังเขาเลย080
952
952
8044
8044เด้อโทรมา ผมว่าบ่รอดในสนาม จะฝ่าลง เพิ่นมัน7 โมง เฮ้ย6 โมงครึ่ง
บักเล่น่ะเราถาม
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยพี่บักนี่เตะเฮาเว้ย เกือบขาดแล้วแม่มึง
นี่ดีกว่า
เอาไป ถ่ายงัวต้องระวังพี่น้องครับ เดี๋ยวหามองออกก่อนเด้อ2 3
เอาไปใส่นี่
ถ่ายงัวต้องระวังพี่น้องมันส้นเอาดีๆเลย
ไปนี่บอก อีนี่ก็ไปนี่
เกือบรุดเลยวะ เดี๋ยวเป็นหนึ่งว่างซับกันพี่น้องครับ สายขุนหนึ่งสีใด นี่ก็ประมาณ20,000กว่าๆ ได้กี่ตัวละ
ได้42ตัวครับ
42ตัวเฉลี่ยตัวเท่าไหร่
20,000 กว่าบาท
ตัวใหญ่ใช่ไหมอ้วนๆใช่ไหม นั่นระวังระวังข้างหลัง ตัวเท่านี้ใกล้เท่าไหร่แล้วนี่สีแดงๆอย่างนี้
ประมาณ23,000 20,000ประมาณนั้นเลย
นี่ก็ประมาณเท่ากันนะเนาะ นี่สำนีพี่น้องอามาอ้วนๆคือซื้อไปเขาไม่ต้องไปขุนต่อเขา
ไปมาเลย
มาเรียใช่ไหมวันนี้ นี่ฟังจากน้อย4ตัวแล้ว
42ตัว
เอา เห็นไหมพี่น้องครับ ออกมาเลยครับออกมาเลย แม่ลูกอะไรไปไหน โอ้ <laughs> ออกมาเลยออกมาเลยพี่น้องครับ43,000ตัวนี้ นี่ก็ซื้อแล้วนี่ตัวนี้ก็ซื้อแล้วเล่ตัวนี้ตัวเล่เมื่อวานประมาณหมื่นเกือบ20,000ตัวนี้ตัวเท่านี้ มาเลย เพราะว่า เดือนหน้าเขาจะละสินอดเลยดิกลางเดือนมิถุนายนนี่ละสินอดละ43,000บ่ใส่เหล็กมา โทรศัพท์มีบ่
บ่มีครับ
บ่มีเนาะ เดือนหน้านะครับที่ผมได้ข้อมูลมานี่ทางมาเลเขาจะออกศีลนะ ประมาณวันที่16เขาจะออกศีลของมาเลเขาส่งมาเลพวกนี้เขาก็จะเชือดงัวเนื้อฉลองกัน วันเอียงหรอกวันฮาลีเพิ่นเนาะผมก็บ่มีความรู้ด้านผมแต่ว่าเขาสั่งมาสั่นน่ะ ตรงตัวใหญ่จริงๆนะตัวเล็กก็ไม่ซื้อ อยู่ครับซื้อแต่ นี่อย่างท่ายางซื้อนี่
เขา
ตัวเท่านี้ท่ายางซื้อนี่
เขาขายแล้วครับ
งัวเลี้ยงเท่าใดพอตอน
ตัวนี้4,000
4,000
ครับ
โอ้
ตัวนั้น6,000
ตัวขาวแม่ลูกมันที่เนาะ4กับ6 10,000ต้นนั้นแม่นบ่
ตัวนั้นก็แม่นครับ
ตัวไทยตัวนั้น
ตัวนั้นของผมเหมือนกันครับ
ตัวใด
ตัวนั้น8,000
ตัวนั้นงามแน่นึงเนาะ
แม่สาวแม่สาวแม่มันนั่นแม่มันนั่นแม่มันตัวแดงๆครับ
แม่สาวน้อยๆ นี่แม่นตัวแดงๆนี่บ่
ห้อง18,000
18,000แม่ลูกแม่ไทยได้นั่น เครื่องอมนิดนึงนี่ก็ไปแล้วรอขึ้นก็ได้พอเนาะ
ครับ
งัวเลี้ยงก็ซื้อได้เนาะสาวน้อยสิซื้อได้เนี่ย
ครับ ซื้อได้ซื้อได้
ซื้อได้ซื้อได้
ราคาถึก
อ๋อ มันกับพ่อเด็กขายอยู่มื้อนี้มันแน่นทุกคนผมมาดูตัวบ้านแล้วว่า
ครับ ครับ
งัวมันเริ่มขายดี
ครับครับครับ
เพราะว่ามันมีออเดอร์ต่างชาติมาซื้อ
ครับ
ขายละ2ตัวดิ
สองตัวนี่ขายครับยัง
เหลือพี่ เหลือตัวนั้นนิดหน่อย เครื่องอมหน่อยนึงพี่น้องครับมันทายากนิดนึงตัวนี้แม่นบ่นานตัวเท่านี้
ตัวนี้ก็แม่นครับนี่แม่กับลูก
ตัวนี้ว่าต้องขายเอ้าแม่ลูกกันนี่บ่นี่
ยัง นี่ก็แม่ลูกกันนั่นก็แม่ลูก
แม่ลูกตัวนั้นตัวแดงกับแม่ลูกตัวนี้ตัวสีเม็ดบักเปลือกนี่แม่ตัวนี้
ตัวนี้แม่ทับเพียกับตัวเถิก
เท่าใดสองตัวนี้
คู่นี่บ่ครับ
ครับ
8เดือน
18,000คือกันเนาะ
ครับ
19,500
ลูกผูตัวนี้
บ่ห้องหลายได้อบัด
นี่ส่งนี่ขายได้พี่น้องเอามา
ตัวนั้นกระโดดแม่
โอ้เนี่ยมีเบอร์โทรศัพท์บ่เจ้า
ฮะ
มีเบอร์บ่
เบอร์บ่ครับ
ใช่มาเลย จำได้บ่น้อนี่
นี่เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
นี่ครับ061
0615360565ตัวละ18,000เนาะโคละ18,000เนาะ
ครับพวกประเมิน
ตัวนั้นขายได้ละ10,000สองตัวนะ
ครับ
นี่ซ้ำนี่ขายได้ งัวเนื้อออเดอร์มาเลเซียครับวันที่16วันฮารีฟิตตี้เขาบอกงาน ออกสินออกของเขา มาเลเขาสิฉลอง วันละสินเขาน่ะ ออเดอร์มาเลไล่ไปไหนพองัวโค้งตัวนี้
16,000
นี่16งัวโค้ง
16,000
16,000
ต่อได้อีก
ต่อได้อีกเด้อต่อบอกง่ายนึงพี่น้องครับ
นี่ละซุ้มเดียวกันนี่ละ
คิดไปกันเนาะเบอร์เดียวกันก็เมื่อกี้
แม่น
เนี่ยตัวนี้มันยังมีลูกอยู่อะไรอยู่
นี่
เอาไปแม่บอกกระไดเนาะ
แม่น
เป็นแม่บอกกระไดแล้วคนมองนะพี่น้อง 16,000
หัวแยกลูก
ว่าอย่าลูกไปเด้อ มันก็เป็นข่าวดีแต่ว่ามันสิหมดแค่วันที่15เด้พี่น้อง นอกนั้นมันก็สิเป็นอีกราคาหนึ่ง นี่เด้งัวเลี้ยงตัวนี้ไล่ไปไหนตัวนี้
13,000ค่ะ
13ย่นๆนั่นนายลูกอุ้ยตัวนี้ออก ผู้ได้ชอบหน่อยสิเด้อนี่13,000 13,000ได้พอ
ได้ไหม
คือเอาอยู่ได้แหละ13,000ตัวนี้ เอา สาวหน่อยๆ13,000
เลยค่ะเลยแข้งขาใหญ่ค่ะ
โอ้ยแข้งขาใหญ่ตัวนี้13,000พี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับตัวนี้งามบ่งามบ่พี่น้องขาโบดอีกข้างหน้า วันที่คือ10ประมาณปีกว่าเนาะถึงปีบ่
10 ปี ถึงปีหรือยัง
ประมาณตีไปประมาณ7-8 เดือนนะ
แม่นค่ะ
7-8 เดือนบ่ถึงปีหรอกเพราะเขาบ่ทันปง ย่นๆนั่นหนาเครื่องก็ดีอยู่พี่น้องครับ เอาเบิ่งเอาเบิ่งพี่น้องเนาะ13,000ประมาณ7-8 เดือนพี่น้องครับแข้งขาดียื่นดี หูจากซ้ำปากหน่อยนึงนะพี่น้อง ต้นนี้สมัครสุพรรณบุรีเสียวไปหูยาวไปสุพรรณหูสั้นไปเพชรบุรี ท่องให้ขึ้นใจพี่น้องหูยาวไปสุพรรณ หูสั้นในเพชรบุรีเอา ใส่เบอร์มาให้ผมเจอละพี่
081
081
390
390
9235
9235เอา เบิ่งกันยาวพี่น้อง นี่ก็สวยไปตัวนี้เว้ย สวย หูยาวไปสุพรรณหูสั้นไปเพชรบุรี ท่องให้ขึ้นใจพี่น้อง ผมมาเบิ่งแต่บ้านแล้วว่านเพราะว่างัวมันหลายมันเขามีออเดอร์มาจากต่างประเทศนะ เอาพันตัวนี้ โอ้ย ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
บักลี่30,000ได้บ่พี่เต๋อ
โอ้ คือบ่ตัวใหญ่มาขายกันเลยตัวเล็กอะไรให้ตัวเตย ฮะ
ของเพิ่น
เท่าใดตัวนี้ใหญ่ๆสิ
ขาย28ครับ
เมื่อวานได้กี่ตัวแล้ว
เมื่อวานเนี่ยไป
เตรียม
เต็มหกล้อแล้ว
ไปลำหนึ่งแล้วป่ะ
ครับ
ลำที่สองเตรียม
นี่รอบที่สองเตรียมขึ้นแล้วนี่เก็บอีก2-3 ตัว
เดินทางเลยใช่ไหมตอนนี้ นี่ทีมจากท่ายาง ได้นอนไหมบ้างเมื่อคืนเนี่ย
ตีหมออย่างเดียวเลย
นี่นอนยัง
นอนแล้วครับ
เอาไปเดินต่อไปเดินต่อนี้ตัวใหญ่นี้เอาไหม
ครับผม ตัวใหญ่ไม่เอา
อ๋อมัน
เอาซื้อแล้ว
เขาซื้อแล้ว ทีมท่ายางครับ เต็มลำเมื่อวานผมมาดูแล้วแต่วานแล้ว ให้เขาตอนอยู่ โอ้ กูดังไก่ตัวนี้ห้องเพียงเดียวเท่าไหร่นี่มันจะขายเนี่ยมันจะห้องไปแล้วนี่ เขาถามเท่าไหร่นะเขาถามมา เอาเตยวะ
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทเขาหมื่นกว่าบาทนี่
12,000
เท่านี้ก็เพราะเอาไปเลี้ยงเอาเขา ไปยื่นของอย่าง12,000นี่ นะเขาบอกเลยพี่น้องครับ ของมอเตยเด้อพี่น้องครับเบอร์ผู้ใดมีก็ ผู้หางูเลี้ยงบ่พอเลยว่าง่วงงามบ่ยังในตัวเลยว่า เดี๋ยวออกมาเบิ่งทางพี่น้องครับ ออกมาดูอีกฝั่งหนึ่งเด้อ เอ้าเจอ งูงามแล้วเว้ยประเทศนี้เอา เดี๋ยวสิ เงินเนี่ยมันงามไหม มันงามกับขายเราเนาะ ตัวนี้ประมาณ18,000ได้ปะ17,000 18,000ได้ปะ บ่ถึงบ่หลายก็ได้เนาะ
หลายกว่านั้น
งัวเลี้ยงเนาะ
28,000
เอามันคือแพงกว่าตะมูเนี่ยมันเป็นลูกสายพันธุ์ไหนคือยังแพง
31
ลูก31 28,000งัวเลี้ยง โอ้สูงเมตร40ได้38 39
มันว่ามาเกิดประกล้าซื้อ
งัวเลี้ยงแต่ว่าราคาก็ต้องต่อพี่น้องราคาก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์นี่แหละ
โอ้ยคันที่กี่มัน40,000กว่า50,000พอดี มันว่าตัวละ
ตัวนี้28,000พอละห้องไว้ แม่นทีมงานในเครื่องในที่นี่มาเลย มาไผมันจะเจ้าบ่เครื่องในบ่เครื่องในบ่
เครื่องใน
เออ
พญาอยู่เครื่องใน พญาเรา
28,000พญาเหล่าเครื่องในเอามาตัวเดียวบ่เนี่ย
บอก
ลูกสามหนึ่งขายเหลือตัวเดียวงัวเลี้ยงขายได้เนาะ
สามขายหมดล่ะ
มื้อนี้เขาซื้องัวเลี้ยง
ก็ขายถึกม้วนง้อเรียกม้วนก็ขายถึกตัวนี้นั่นแพงกว่าหมูจะว่าเขาเอา
เพื่อนนั้นเขานำเนาะ ตั้งวงขายงัวดีได้นั่นเขานำแต่เช้าเลยเนาะ เขานำแต่เช้าเลย
จังสิวางเนี่ย ตายยังติดจะขึ้น
28,000
ติดงานศพจะขึ้นนี่เมาขับรถมากก็สิบ่ฮอด
28,000ตัวนี้ครับ งัวเลี้ยงพี่น้องงัวสวยงัวงามเด้อ ดูพี่น้องสูงเมตรสามมือเครื่องถ่ายเรา เครื่องก็ดีงวดประมาณปีกว่าเนาะพอเนาะ
ประมาณนั้นอ่ะ
เกือบปีเนาะ28,000งวดพญายเหล่าเครื่องใน
เดี๋ยว
เอา
จะ30,000ไป
อุ้ยกกหาง ดูกกหางพี่น้องกกหาง
จะ30,000ก็ลุก10,000
สวยบ่สวยบ่
เจ้าของเราขายแล้วก็ลุก10,000พญายก็สิยอมลุก10,000เพราะเป็นง้อเก่าเจ้าของ
สวยสวย
เขาจะบอก
ถ่ายงามเห็นงัวสวยมีตัวเดียวหรอที่เห็นงามมือนี่พี่น้อง
ขายแล้ว
เบิ่งเอาเดี๋ยวคนตอนอยู่
เกี่ยว30,000ไป21,000ไปยอม
ลดลงมากประมาณ28,000หรือว่า30,000
ไปยอมอยู่ไปจักสถานการณ์ตลาด
งัวเลี้ยงครับพี่น้อง ต่อ ทีมงานคือไงเอ้า
ครับผม
อื้อเปลี่ยนเสือใหม่อะไรไปกลับบ้านอยู่บ่มาขึ้น ทำทาเนาะเสือตัวใหม่เห็นอยู่ เอาเบอร์มา
เบอร์พ่อใหญ่เอาว่าเป็นบอกเขาเลยว่าทีมงานเครื่องในพ่อใหญ่เรา
ทีมงานพญายเหล่าเครื่องในทีมไอ้
อย่าสวนกูที่ละ
โอ้ยแม่ เดี๋ยวผมมีคนไหนอยู่ดอกพี่น้องครับ
บอกเขาไปหารถ
อ๋อ
มาดูมันปตท.
ที่แม่ยายแต๋วครับไปหาคนเบิ้งเออพี่น้องครับทีมยายแต๋ว ไปยัง อุ้ยตัวนี้ยังงาม มีอีกตัวหนึ่ง มันขึ้นยาวๆใส่เลยสะบื้อมันขึ้นยาวไปสั่นวะ เนาะ ดีป่ะ
หนึ่งมันดีสั่น
มันสั่นบ่แต่โตมันสั่นเนาะ โตมันถ้าโตยาวนี่ราคาว่าไดต้องหมื่นเท่าใดหมื่นเท่าใด
น้อง13,500
โอ้ย13,000เพิ่นว่าตัวนี้ จุ่มนี่ จุ่มนี่งัวงามตัวนั้นแล้วพี่น้องแล้ว เอาไผโตจักโตคือมาอยู่สิกล้องกันอยู่เอาเนาะจังซี่นี่
ใช่แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกผู้ที่
ครับ
ถ่ายมันงามๆในถ่ายหัว
นี่ละงามสุดแล้วไปถ่ายงามมันออกอากาศไปเด้ ที่ไปถ่ายเห็นถ่ายไว้เลย บอกเลยบอกสัญญาณเลยเดี๋ยวว่าให้ปิดเลยมันถึงเหลืองก่อนนับแรกที่การไปลบเครื่อง เท่าใดตัวนี้แม่ตัวนี้ ไล่บันได
14,000ครับ
ฮะ
14,000
14,000บ่ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งตัวนี้ก่อนเด้อโทษ เบิ่งแม่ลูกโอ้แต่ว่าลูก
แม่ลูก
แม่ลูกเจ้ามัน เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา เครื่องอมโอ้เครื่องอม14,000ตัวนี้ เอา นี่แม่นบ่สองตัวนี้บ่ ของทั้งเครื่องในหัวอยู่ตัวนี้ 14,000ตัวนี้
ลูกย่างแงนดีเลย
ลูกยังดีเลยตัวนี้ เอา พ่ออยู่พี่น้องครับพ่อซื้อไปวัดไปหาเลี้ยงอยู่ เอาเหล็กมาเท่าละ
คู่นี่วะ ตัวไหน ตัวนี้ ตัวนี้9,500
บ่แล้วมานำ
ตัวนี้9,500เอามันสมจากบาไก่กันตัวเนาะ มันสมตัวละ3,500ไก่ตัวเนาะ มันสมตัวละ3,500นี่บ่
มันสมตัวละ4,000
เออก็ว่าเป็นยังไม่เรา
สองตัว9,000ไป
เออก็ว่าอยู่ใช่ไหม
สองตัว19,000
บ่เห็นหน้าด้วยเหรอเนาะกินหอมเพื่อนเด้อ
โอ้ พ่อเลี้ยงอยู่พี่น้องราคาพ่อเอาไปเลี้ยงไว้อยู่เนาะ
ไหนแม่ตัวนี้บ่500แม่
สองตัวเองถือยายเอ้ย เนาะ ซื้อไปเลี้ยงไว้ตรงนี้ ตัวโลเราไปถึง12,000ตัวน้อยเนาะ
เอาเป็นคู่เอาแม่19,000ห้องคู่นี่ตัวนี้ก็ตัวนี้ ครับ ครับพ่อ
นี่เขามาหาซื้องัวเลี้ยง
พ่อแม่สาวครับแม่สาวนะ
โอ้ยเหยียบตีงัวครับตัวนี้
นั่นแม่ก็ลูกนั่น
ตัวนี้สองตัว19,000
นี่แม่สาวคู่นึงครับนี่ นั่นตัวนั้น14,000นั่นน่ะ ครับ ครับผม
ใช้ตัวใด14,000เอ้ย
ต้นฝุ่นครับ
สองตัวเนาะ โอ้ตัวนั้นบ่
ตัวนี้ครับ14,000
เอา ตัวเดียว14,000
ครับตัวนั้น14,000
เอาเบอร์มาโทรศัพท์มาก่อนเร็ว
091ครับ
ครับ
376
ครับ
0300
เออตัวนี้ใส่เบอร์มาของตัวนี้ซ้ำเบอร์เดียวกันเมื่อกี้เด้อ
เบอร์เดียวครับ
19,000เด้อ
ครับ
งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงเนาะสาวน้อยเลี้ยง
ครับ
ยาวๆดูคลิปยาวๆพี่น้อง พี่น้องไปทวนเอาเรื่องนี้เด้อทดเทปนี่ผมสิบ่ก้อยแล้วยาวเลย ตอนนี้มันได้ชั่วโมงตัวนี้พอเลี้ยงอยู่พี่น้อง ค่าต่อตัวนี้ก็เพิ่นใส่เหล็กไปแล้ว ไป เบิ่งกันยาวพี่น้องครับคลิปนี้ โอ้ งัวไทยก็มีไว้ประเทศนี้เอา
แม่ลูก 7,000 ของขาย
ของขายเลย7,000อย่าต่อเนาะ ของขายเลย7,000
สิโทรกับเฝ้าโทรมา บ่ได้เดี๋ยวหาขายเสียกันก่อน
ของขายเลย7,000เนาะ
นะครับ
โอ้สมราคาอยู่พี่น้องว่า7,000พี่น้องมันก็ดีละแม่ลูกลูกแม่หรือลูกผู้
แม่แม่
แม่ลูกกับแม่
ลูกไทยเด้อเอ้า นี่เท่านี้7,000พี่น้องงัวไทย นาไม่ถึงยังล่ะพ่อใหญ่นะ มันล่มมอไซค์ป่ะ เอาพ่ออยู่พี่น้อง7,000นะ คุณเบิ่งกันเต็มเลยพี่น้องครับ เดี๋ยวเขาก็ขายอะไรตัวนี้ เดี๋ยวเขาก็ขายต้นงัวไทยพี่น้องเอาไปเลี้ยง อุ้ย
ลมเอาแม่นไปอย่าง อยู่มันยากขายรถ
โอ้
เอาไปเมื่อ
ล่มซะมั้ง
ยังบ่เกี่ยวมัน
ตัวนี้งามตัวนี้ เสือตัวลูกมันก็คุ้มเหมือนเนาะ7,000ดิ้งเอาเบอร์มาที่ไหนมีเลขโทรป่ะ
087
087
779
779
4278
4278แต่พ่อแม่ก็เนื้อก็ได้หลายแต่อยู่ในนอกเกือบ ตกพูดกันเนาะ
ก็อยู่4,000แม่
<laughs> ทีนี้เลือกเลี้ยงลูกกันไปเนาะ เอาพี่น้องครับเบิ่งกันยาวเด้อพี่น้องครับประเทศนี้ เอาแดดออกเราประเทศนี้เด้อที่นี่ครับ โอ้ย แดดออกเราประเทศนี้ครับ 15,500จาก15,900 เลี้ยง
แสน แสน
15,500 15,500เรียบร้อย งัวเลี้ยงได้อพี่น้องตัวนี้ซ้ำนี่งามอยู่ออกแดงจึ้งคืงเลย เรียบร้อยพี่กันขายไปตัวนี้ พี่มาเมื่อบ้านแล้วมาซื้องัวตัวเดียว มาเมื่อบ้านแล้วน้องมาซื้องัวตัวเดียวน้อง15,500พิดกันขายตัวนี้ เอ้าส่งนี่ขายพี่น้องครับคุณเอาไปเลี้ยง
ขายแล้ว 5,500
นั่นแหละ ทุกส่งนี่ขายได้พี่น้องครับงัวเลี้ยงเด้อ แดดออกเลยวันที่นี้มันต้องออกจากบอกออกเรื่องนี้ <laughs> เออ เอาพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิหาหมองหมยางกันมาที่นี่
ขายแล้วครับ 15,500
คนขายแล้วเท่าไหร่ 15,500ส่งนี่ได้อยู่
มาไทยพวกงามนะครับ
ใช่ เอาโอ้ยเนี่ยมาเห็นนะมาสองตัวเลย
ทีมงานไปยังเรา
ทีมงานพญาเราคือเก่าเด้อสามตัวหูต้นนั่นล่ะหูเรา สองตัวนี่ง่วงงาม ง่วเลี้ยงพี่น้องง่วงงามง่วเลี้ยง
ห้องตัวละ 35สองตัวนี่ตัวนั้นสมสติงเล่ไว้ได้3 เดือนแล้ว
ตัวนี้สมสติงเล่ไว้เนาะ สูงเมตร45กว่าๆทั้งสองตัวเลยเฮียงกันลำ ว่าแม่นนางงามคูเลยเนาะ ตัวละ35นะพอเนาะ
แม่นห้อง
ตัวนี้มันยังผสมแม่นบ่
ยังหัว16 เดือน
16 เดือน
ลูกKF31ทั้งคู่
ลูก31ทั้งคู่
ตัวนั้นสมสติงเล่ได้3 เดือนกว่าแล้วล่ะสมวันที่21 กุมภาพันธ์
ตัวกลางนั่นสมติ้งเล่ไว้นะพอเนาะ
แม่น
ตัวกลางสมติ้งเล่ไว้เด้อ ตัวนี้17 เดือน18 เดือนเนาะยังบ่ผสม
แม่นแม่น
ใบหลอดก็ครบอยู่เบิ่งเล็บขาเล็บแข้งเราพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อนี่ใบหลอดนี่มีอยู่นี่
โทษครับ หลอดบ่มีมีแต่ใบ
มีแต่ใบมันเนาะ
เพิ่นบ่ได้เก็บไว้
บ่เก็บไว้เนาะสติ้งเล่ โอเค
ถือน้ำอยู่หน้ารถของเขา
เดี๋ยวเบิ่งถ่ายรถก่อนเบิ่งถ่ายมันก่อน ขันมาเอากับเอาทั้งต้น กกหางใหญ่เครื่องอะไรอยู่พี่น้อง โอ้พอที่ทายเครื่องระแวกให้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้า นี่เด้อ ลบๆกันพี่น้องครับมันแหวกออกมาแต่ว่าเครื่องได้พี่น้องเครื่องได้แล้วก็หางกกหางใหญ่สูงเมตร45บวกๆอุ้ย อุ้ย อีตัวนี้สิล้มแล้วเว้ย ถือตัวละ35นะพอเนาะ
แม่นต่อได้อยู่ครับ
30 ต่อได้อยู่เป็นราคาห้องไว้
แม่น
มาทางไหนง่อย
เครื่องในครับ
ทีมงานพ่อใหญ่เราคือเก่า
แม่น
ที่มาก็ไม่มิดไอ้ เจ๊แต๋วที่ บ้านเดียวกันบ่
บ่ครับ
คนละบ้าน เอาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มักตัวใดโทรมาตัวนี้แยก กันแยกอะไรเนาะ
แยกครับแยกก็ได้
แยกก็ได้35ราคาสำคัญแต่ตัวนี้ได้เปรียบมันสมเรียบร้อยแล้ว
แม่นตรวจท้องเอาเลยตกลงราคาก็ได้
จักเดือนละจักเดือนจักเดือนละ
3 เดือนกว่าครับ21 กุมภาพันธ์เขาสม
3 เดือนกว่า35แข้งขาเรา เครื่องดำหางยาวลามดินพี่น้องที่ละ น้ำรางลึงมีครบหมดทุกอย่าง เอามึงเอา นี่ง้อแบบนี้ดีพี่น้องครับตัวนี้หูซ้ำปากตัวนั้นหูยาวหน่อยนึงเอาแล้ว ตัวนี้ เขาจะไปเป็นแม่พันธุ์ในบอกเนาะตัวนี้เราบอกตัวนี้แล้วแม่บอกไปอยู่
แม่บอก แม่บอกแม่พันธุ์ไหนทั้งคู่
เอา อ๋อเขาตัวนี้มันยังมาโป่งหลายคือตัวนั้นโป่งหลายเนาะ
แม่นตัวนั้นเป็นเรื่อยเนี่ย
เป็นเอื่อยเนาะ
ตัวนั้นมัน2 ปี
35มา ใส่เบอร์มาที่นี่พ่อเอ้ย
093
093
052
052
1710
1710มักชอบสองตัวตัวใดแบ่งได้ห้อยก่อนเด้อ
ห้อยก่อน
ตัวนั้นก็35ทีมงานพ่อใหญ่เราฝากเบอร์อยู่บ้านด้วยกันดีก็เรา
ครับครับ
โทรมาหากันอย่างไรตัวนั้นเด้อพี่น้อง35สำคัญตัวนั้น บอกตัวนั้นผมทายเอาแต่ว่าเราให้เบอร์ไว้เราบ่มีเบอร์มา
สาวน้อย
สาวหน่อยสำคัญเลย3ตัวเฮี้ยงกันรับทราบเลย อุ้ย เอา ทีมพ่อใหญ่ก่อนเด้อพี่น้องครับเบิ่งเอา พูดนะเชียงเนาะ
ครับ
เจ้านายถือแดงมานี่แดงจึงพึงนี่เนาะ
แม่นอยู่
เดี๋ยวมาถ่าย สวยๆพี่น้องสูงเมตร 45ซ้ำเอิกผมซ้ำปากเมตร 50